บทอาขยานโรงเรียนจิตรลดานะคะ มาเริ่มกันเลย แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างป่าเปียวเป็นนักหนา ลองเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มาเขาแข้งเขาขาหน้าเอ็นดู รู้จัก เขา
รู้จัก
เอารักเข้าต่อตั้ง คำคำสำนั่งระวังหนู ควร นับว่ามันกตัญญู พอดู อย่างไว้ใส่ใจเอ่ย
อืม เก่งมาก
กว่าจะจำได้ก็ตายแล้ว
ท่องอีกรอบหนึ่งก็คล่องเลย
ว่าไงนะ
อ้าว ท่องอีกรอบหนึ่งก็คล่องแล้วเนี่ย
ก็ได้ แมว เอา แมวเอ๋ยแมวเหมียวรูปร่างปาบ รูปร่างปาบเปียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เขาแข้งเขาขาน่าเอ็นดู รู้จัก
อเอาทำไม
เอารัก เข้าต่อตั้ง คำคำสำนั่งระวังหนู เออ
ควร
ควรนับว่ามันกตัญญูพอดูไว้ใส่ใจเอ่ย
พอดูอย่างไว้
พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย
ตั้งใจอ่ะลูก
อะ แมวเอ๋ยแมวเหมียว แม่นั่นไง
อืม
รูปร่างปาบเปียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มาเขาแข้งเขาขาหน้าเอ็นดู รู้จัก เขารัก
อืม
เอ้ยเขารัก
อา รู้จักอะไร ออ่าง อเอา
เอารักเข้าต่อตั้งคำคำสำนั่งระวังหนู ควร นับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ๋ย แมวเอ๋ยแมวเหมียวรูปร่างป่าเปียวเป็นนักหนา ลองเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มาเขาแข้งเขาขาน่าเอ็นดู รู้จัก เอาละ
เออ
เออ
เอา
เอาละ เข้าต่อตั้ง คำคำสำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย คราวนี้แบบไม่ดูได้ปะ
เออให้มันได้เถอะ
จะตาย แมวเอ๋ยแมวเหมียวรูปร่างป่าเปียวเป็นนักหนา ลองเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เขาแข้ง เขาขาน่าเอ็นดู รู้จัก
อ๋อเอาอันนี้ติดตรงนี้ที่เลย
เอารักเข้าต่อตั้ง
ข้ามข้าม
คำคำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย
พอดูอะไรล่ะ
พอ
ไม่มั่นใจก็เปิดดู
พอ พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ยก็ถูกแล้วนี่
โอเค แม่ผิดเอง
แมวเอ๋ยแมวเหมียวรูปร่างปากเปรียวเป็นนักหนา ลองเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เขาแข้งเขาขาหน้าเอ็นดู
รู้จัก
รู้จัก เอารักเข้าต่อตั้ง คำคำซ้ำนั่งระวังหนู อ้าติดตรงนี้จะเปิด ระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย
โอเค
ไปเลย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์
แล้วก็เปิด แล้วก็เปิดฟังอ่ะมันจะได้ชิน
ในช่องนี้ด้วยนะคะ วันนี้น้องเบสไปก่อนละบ๊ายบายพรุ่งนี้ถ้า วันไหนเนี่ยคุณครูสอนมาเพิ่มเนี่ย เดี๋ยวเรามาอ่านให้ฟังกันกันนะบ๊ายบาย